อ่ะสวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสู้ผู้สุขคน กะขีมาตามมาซ้ำโค้งสุดท้ายของพ่อสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อขีมาซ้ำรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย
เปียกเปียก
นั่ง นั่งถาพ่อสร้างหน้าตาสี่โมงวันนี้มานั่งถาอยู่นี่ ฝนก็ตกคักตัวเนี้ยหึมพัมหึมพัมพัมดิ โอ้ตกคักอีหลีพ่อแม่เนาะ
ครับสองมือได้ถูกแห้งเนี่ยมาแล้ว
ตกคักอีหลี โอ้ยอันนี้กับมาตรนางานนั่นบ่นี่พ่อสร้าง
ครับผม
มาตรนางานเปียกๆโอ้
ถึงเลยนะ
กระเป๋าเอาถุงยางห่อเลยเนาะ
ว้ายเปียกเนี่ย
โอ้ย
เปียก
มาตนางานจังว่ามานั่งขา
เอา นัดกันหาโมงเนี่ย
แม่นอยู่ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าหันแต่หันมาก่อน
ผมก็เลยกันสี่โมงกับฝนมาตก
ก็มานั่นแหม
ฝนมาตกบัด
มาแตะโรงพยาบาลก็ลวงมาผิดเลยเด้
ครับผม
หันล่ะก็สิมาตะเว้นก็สิมานอน
อ๋อ
ก็สิมานอนขาพอสร้างอยู่นี่
พาย้ายไปฟอก
อ่าพาย้ายไปฟอกไตแล้วก็ก็ลวงมาเลยนะ
เขาไปแล้วมั้ย
บ่ได้เอามาแล้วบ่ได้แว่บ่ได้เข้าเฮียนเลยเด้
ครับผม
ของเก่าที่ปล่อยต่องวดนี่
ครับเอาอันไม่ก็ได้
เรียกเล่า
แต่ทีนี้ของงูน้ำ
เออแม่นของหมูยังบ่ได้เด้พ่อสร้าง
ครับผมแล้วมีของงูแล้วก็ฝันไม่เพิ่มเติม
เออ เดี๋ยว
ทั้งฝันไม่ทั้งฝันเก่า
ฟันเก่าฟันใหม่
ครับผม
เดี๋ยวเอาไว้กันซั่น
ทา เอฟ ซี มัก บ่มักกะ
เนาะ
จัง ผ่านไป แต่อันไม่ผมก็มักอยู่ได้ฝันไม่
ฟันใหม่เดี๋ยวจัง จังว่ากันเนาะ
ครับผม
ต้องเขียนใหม่เด้บ่ได้แว่เขาเฮียน
ครับผมเขียนไม่ก็ได้
อ่าเขียนใหม่ของเก่าบ่ได้เอามา
ครับผม
อ๋อลืมสอตัวละ เอา ข้าจะโสกันโอ้เปียกคักอ่ะพอสร้างหวัดดีพี่น้องเฮาก่อน
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
หวัดดีครับ มาซ้ำโค้งสุดท้ายเนาะพอสร้าง
ครับผม
ซ้ำโค้ง
อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยแล้วก็เอาของหมู่ไปนำเนาะ
ครับผม
เพราะว่าจะต่องวดมันก็ได้ได้เด้ โอ้ลืมมาลงให้เบิ่ง โอ้พอสร้างหนาว่ามาฮอดคือจังจวดรถ
โอ้มัน
อันข้าวเดียวนึงเขียนแล้วเขียนแล้วแล้วว่านี่แหม่เอ้า
โอ้ยยังบ่แล้วมันจะได้เขียนอีกหลายอย่างอยู่
พี่น้องมาเบิ่งกัน ตัวเก่าตัวเดิมเนาะเจ็ดกับแปด
ครับผม
บ่เปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะภาษาเนาะ
ครับผม
โอ้
ไม่เปลี่ยนหรอกของผม
โอ้ไข่เนี่ย ฝนเศร้าแม่ป้าดมันตกคักตกแนวว่า
โอ้
ที่แรกว่าพอสร้างขี่มาบ่ได้ว่าขี่เมียก่อนก็กลับก่อนนี่นี่
มา
ยายยังว่าเมียก่อนรถยังว่าอยู่
ผมว่าปกติสิเลือกเที่ยงหมดเลยมัน
อืม
มื้อวานมันเลือกเซเว่นอยู่สัญญาณเขาเพชรยาก เพราะว่าเลขฝันใหม่บ่ทันได้ลงจักช่อง
อืม พันในโลกยังพันในบอกไผ
มาได้บอกไผ
สองศูนย์
เก่าดอกอันนี้ อันใหม่ที่ลงกับของหมู่
โอ้โอ้อันนี้ของเก่าอันที่ว่าอัน
ครับผม
เขาเจ้าจ้างไปจ้างไปดำหน้ายี่สิบไร่น่ะ
ครับผม
มือละห้าร้อยน่ะ
อ่า
โอ้
ให้มันเคลื่อนเขา
โอ้ภาษายังจำได้อยู่ตัวนี้
โอ้จำได้แล้วเนาะ
ไม่ลืมเลยดินี่
โอ้ย
ที่ว่าเขาเจ้าจ้างอันหน้ายี่สิบไร่มือละห้าร้อยน่ะ พี่น้องเอาไปตัดไปซอยเด้อหาศูนย์ศูนย์หา
ครับผมของหมู่ก็มีห้าศูนย์
แม่นบ่
ครับผม อันนี้สำหรับของพอสร้าง
บ่ภาษาเขียนของหมู่กัน จังเอามาเทียบใส่กัน
อ่า
อัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นรู้ล่ะ ใช้
มือก็เปียก ยันตัว
โอ้มือมือก็สั่น
บ่มือเปียกตัวมันสิอั่น ไอ้หมึกมันสิเลื่อน
แสดง อืม
หมึกมันนะ
มือมือก็สั่นมือก็เหี่ยวหนาวเด่นเนาะ
โอ้ยสั่นเนาะ โอ้ย
หนาวเด่นขี่รถตากฝนน่ะนะ
เออ หัวของเพิ่นให้ห้าเม็ดเดียว
อืม
ตัวน้อย
บ่น้อยหรอกห้าศูนย์ติ
ครับผม
เพิ่นให้สองจักหางนี่
สองหาง
ว่าให้สองหาง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
นี่ฝันของสร้างไหมฝันไหมนี่
เอาฝันคือยังว่าเป็นบนพร้อม
เอา แล้วจังเว้าความฝันบัด
หกเก้าห้าเก้าสี่มันก็เลขนั่นตัวนี้ เลขสองคู่หนึ่ง วันที่หนึ่ง
มันกระเด็นให้คือเก่าแหละ
โอ้เน้นหาหนึ่งเหรอ
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าเลขวิ่งอัน เลขวิ่งหมู่พอสร้างหัวตะลุดงวดเดียวเด้นี่แต่แต่เพิ่นให้มาหัวตะลุดเด้
ครับผม ครับ
อันงวดอันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นเพิ่นก็ให้สามมันก็ไปอยู่หลักร้อยก็ได้เด้
ครับ
แม่นมาสั่นเพราะว่าจำได้หมด
แม่น ครับ
เลขเลขหมู่เพิ่นอันพอสร้างนี่
ครับผม
เพิ่งหลุดงวดที่วันที่สิบหกกันเด้แม่นบ่เพิ่งหลุดงวดเดียวที่เพิ่นให้เจ็ดแม่นบ่
ครับ อ่า
อ่าเพิ่งหลุดงวดเดียวเด้
อัน เอาตัวใดก่อน
เอาของพอสร้างละก่อน
ครับผม วิ่งเจ็ดเอ้ยวิ่งเจ็ดกับแปดผมเน้นไปที่เจ็ดผมชอบไปที่เจ็ด สำหรับไปประจำวันที่หนึ่ง ไอ้ตัวมักตัวชอบของผมก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองฮอดเจ็ดสามมับอืม
อืม
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
พอแทรกแน่บาดนี้
อ่า
เลขตัวพอสร้างขีดใหม่นี่ ได้เครื่องเดียวเด้หั่น
ไหน
กันได้เลขกัน
ตัวนี้
อ่า
โอ้
กันกระยะแต่ว่าพอสร้างปล่อยตะเลียกออกแล้วหั่น
ครับผม
อ่าเจ็ดสามแม่เลขเข้ากันนะ
ฮอดเจ็ดสามมับบาทนี่
อ่า
ตัวร่องก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
แต่ว่ารักแปดตัวรองเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมชอบไปที่เจ็ดตั้งแต่ต้องหมด ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก็จะเห็นอยู่ดอก ตัวเก่าแล้วครับไม่เคยเปลี่ยนสามตัวผมก็ชอบไปที่สามเจ็ดสองอันนี้ก็แต่ต้องหมดที่ให้ไปหาลอตเตอรี่
ตัวเน้นเนาะ
ครับผมตัวร่องก็มีสี่แปดหนึ่งอันนี้คือผมฝันว่ามีคนจ้างผมไปดำหน้ายี่สิบไร่มือละห้าร้อย บัดนี้ในฝันนั่นเพิ่นมาผมฝันอีกมือรุ่นมาอีกมือวันศีลศีลใหญ่น่ะ อันที่สองศูนย์กับห้าร้อยนั่น อย่าซื้อหลายเด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
เป็นว่านั่น
ครับ
เอ้า
เพิ่นเลยว่าผมเลยถามมาเอ้าเลขบนมันออกตัวใดออกเก้าห้า
อืม
บัตรล่างนี่ออกสี่เก้า เอาเก้าสี่อ่า
เก้าสี่สี่เก้าแล้วมันเป็นเลขฝัน
ครับ ในฝันเนี่ยผมเลยว่าเอาผมก็ซื้อสองศูนย์กับห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วอันในฝันนั่นก้อนนั่นเนาะ จะซื้อหลายมันบ่ออกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
เออ
โอ้เพิ่น โอ้
อ่า
อันในฝันน่ะเพิ่นว่านั่น
ครับ
สองศูนย์กับห้าศูนย์มันบ่ออกติ
บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
จะผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะผ่านได้ครับสำหรับเลขฝันของผมเด้
อืม
อืมผู้ใดมักกะบ่ได้ว่านี่ผมฝันเมื่อคืนมื้อน่ะ มื้อวันศีลใหญ่
บาดนี้
อืม
บาดนี้พอปล่อยเลขฝันไปแล้วก็มาฝันใหม่ มาฝันต่อตัวนี้
อันนี้ฝันมื้อวันศีลเลยครับศีลใหญ่
เออเมื่อวันศีล
บนตัวไหนล่ะเก้าห้ามาสั่นล่างสี่เก้ามาสั่น ผมก็ลุกตามพวกฝันผมเลย ถ้ามีผู้มักบ่มักก็ ทานไป
อืม
ครับผมสำหรับเลขฝันผมก็ที่ว่ามันมีสองช็อต เลขหมู่ผมก็มีเพิ่นให้วิ่งหาตัวเดียว เพิ่นเน้นที่หาหนึ่งหาศูนย์ตัวรองเพิ่นบอกมา สำหรับเลขเพื่อนผม
แต่ว่าสายวิ่งสายแล่น ขาดบ่ได้เด้
ครับผม อ่า
อันนี้เพิ่นให้บนล่างเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้บนล่างพอสร้างบ่เขียนบ่ล่อใส่อันทั้งท้ายเลข
โอ้น่ะลืม ลืมคือกันนี่เรื่องของผมก็ได้
เขียนเขียนใส่ ใส่ทั้งเลขห้า
อ่า ของผมก็ลืมคือกัน
เพราะว่าส่วนมาก เอฟ ซี ขี้คอมเมนต์มาหลายนะว่า
อ่า
บนหรือล่างจังซี่นะ
ครับผม ผมก็ลืม
เออคันเฮาบ่เขียนเพิ่นสิทักมาโลด
อ้าวไอ้ เอฟ ซีเก่ามันก็ฮู้อยู่ดอกติ
เออ เออแม่น เอฟซี
อ่า
เพราะ เอฟ ซี คนใหม่ที่เพิ่นบริจาค
ครับผม
บนล่างเด้อพี่น้องทั้งสองพอสร้างทั้งของหมู่เพิ่นก็ได้
ครับผม
เพิ่นให้บนล่าง เฮาก็ไปพิจารณาหาลอตเตอรี่กัน
ครับผม
เนาะพอสร้างเนาะ
ครับแต่สิมักเลขวิ่งก็อย่าลืมเจ็ดกับแปดถ้าบ่มักที่ผมจับคู่
หามาใส่เจ็ดกับแปดได้
ครับผม
มื้อนึงงวดมื้อนึงก็มาทั้งสองตัวเด้เนาะ
ครับ
มาทั้งสามทั้งสี่เด้มาทั้งตัวเน้นมาทั้งตัวรองเด้
ครับเลขวิ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่
มามื้อนี้ อ่าเลขวิ่งนี่พลาดยาก อ่ะขอบคุณพอสร้าง
ครับผม
อวยพรให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันนำแน่
ครับผมก็โอ้รัฐบาลไทยนี่กัน
อืม แต่ว่ามั่นใจอยู่บ่
มันใจอยู่แต่ว่า
มั่นใจ
มันก็ วิ่งได้ประกบบ่ได้นี่นะผมก็จักจิต เออทางได้ เพราะว่าเฮ็ดสุดความสามารถแล้ว
เนาะ
อ่า
เอาแล้วแต่ผู้มักเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
ผู้บ่มักเพิ่นก็สิผ่านดอกติ
ครับผมแต่มักความฝันกะ
อืม อืม
ฝันใหม่ก็มีเก้าห้ากับเก้าสี่
เก้าห้าเก้าสี่เนาะ
ครับผม
แต่เฮาก็กลับนำแน่
ครับผม
เพราะว่าเลขฝันเนาะ
ครับในฝันมีมากสิเลย
พอสร้าง อืม
ตรงไปสิเลย สำหรับไอ้ฝันก้อนน่ะก็สองศูนย์กับห้าห้าร้อย
เพิ่นว่านี่ให้เบาๆบ่มันบ่ออกติ
เออให้เบาๆสำหรับของผมนี่นี่แหละครับสามตัวผมมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นให้อีกคู่หนึ่ง
อ๋อ เออ เอามีเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเน้น
ครับผม
อืมเปลี่ยนแปลงตัวเน้นคือว่าคือเพิ่มนะ
เพิ่มเน้นขึ้นไปอีก
เออเพิ่มเน้นไปอีกเพราะว่ามันมัก
ครับมัก ผมก็
เห็นปะ
ผมก็ไปหา ลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยได้เด้อล่ะ
อืมบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
เจ็ดสามเจ็ดสอง
อืมเลขเจ็ดสามเป็นเลขกันเลขอัดแล้ว
ครับผม
อ่ะพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายที่เฝ้าหาลอตเตอรี่กัน
ครับผม
อันบ่มักกับพานเนาะพอสร้าง
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม